ราคาข้าวมันสูงขึ้นแต่ชาวนาไม่ค่อยได้อะไร ซึ่งตรงนั้นมันมีรายละเอียดทอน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 ในทอนอีกทีนึงมากไปกว่าเทคโนโลยีคือโครงสร้างมากกว่านวัตกรรมคือการบริหารจัดการ มันเป็นเพราะว่ารัฐให้การส่งเสริม ลดต้นทุนเพิ่มโอกาสในการขายเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นในมุมของไฮเทคหรือว่า high touch ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็น smart farming อย่างเดียวแต่ก็เป็น stylish farming เกษตรมันเป็นไปได้มากกว่าการเกษตร อ่ะไม่ได้ถ่ายรูปอยู่ผมก็รอเขากดชัตเตอร์ ผมมีความผูกพันกับภาคการเกษตรไม่ใช่แค่ในมุมของนักธุรกิจ แต่ด้วยความที่คุณพ่อผมเนี่ยจบเกี่ยวกับ Food Science หรือวิศวะเกี่ยวกับการเกษตร เพราะฉะนั้นกลับบ้านมาท่านก็จะเล่าเรื่องพวกนี้ให้ผมฟัง พอโตขึ้นมาระดับหนึ่งถึงอายุ 12 ขวบเนี่ยโดนส่งไปที่ประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นประเทศที่เน้นเรื่องเกษตรกรรม การเพิ่มมูลค่าของเรา แตกต่างกันที่ 3S คือ Sun แล้วก็ Soil แล้วก็ Skill Sun ก็คือแสงแดดของประเทศเรา Soil ก็คือพื้นดินหรือเนื้อดินของแต่ละภูมิภาคที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ skill ในการทำข้าว การทำผลไม้ในการปลูกพืชผักต่างๆ ที่มีความแตกต่าง แล้วก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งของอาหารไทยของวัฒนธรรมไทยที่ทั่วโลกโหยหา เรามีต้นทุนที่ดีมากเลยทีเดียว ที่ขาดไปก็คือประสิทธิภาพในการบริหาร มองว่าบ้านเมืองเรามีดีอยู่ แล้วไม่ได้มีการต่อยอดไม่ได้กินพัฒนา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย เรื่องเกี่ยวกับข้าวน้ำตาลต่ำข้าวแคลอรี่ต่ำอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็มีโอกาสมากกว่าตอนที่โลกก่อนที่จะมีโควิด เพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่วงที่มีทั้งความท้าทาย ซึ่งเป็นอาจจะเป็นความท้าทายที่เกษตรกรของเราฟื้นได้ ลดต้นทุนเพิ่มโอกาสในการขาย เพิ่มประสิทธิภาพของการทำธุรกิจแบบนั้น ในอดีตที่ผ่านมาการเมืองของเราเวลาอยากจะช่วยเกษตรกรก็จะไปเน้นเรื่องเกี่ยวกับรายได้ในการจำนำหรือการประกัน แต่ว่าเราไม่เคยไปดูเรื่องรายจ่าย หรือว่าประสิทธิภาพในการทำงานทำไมถึงเอาเงินภาษีไปทำให้ราคาข้าวมันสูงขึ้น แต่ชาวนาไม่ค่อยได้อะไร ซึ่งตรงนั้นมันมีรายละเอียดทอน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 ในทอนอีกทีหนึ่งที่ไม่เข้าใจ ถ้ามีประกันหรือมีจำนำแต่คุณไม่มีเอกสารสิทธิ์คุณไม่ได้ หรือถ้าทำนาข้าวแบบคอนโดคือรับประกันโฉนดหรือเอาอะไรมาบอกว่าปลูกข้าวไปเท่าไหร่ ขอประกันได้หลาย ๆ ครั้งซ้อนโฉนดซ้อนโฉนดไปเพื่อที่จะรับ เพราะว่ามันมีรูรั่วมันมีวิธีคิดอะไรมากมาย ในขณะที่เวียดนามเป็นต้นก็มีวิธีคิดในการลดต้นทุนแทนค่าปุ๋ย ค่าน้ำค่าที่ดินที่ต้องเช่า ต้นทุนถูกกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่า มันเป็นเพราะว่ารัฐให้การส่งเสริมยังไม่แข็งแรงชลประทานยังแค่ 20%การกระจายที่ดินยังไม่มี แต่คุณไปเอาวิธีคิดแบบเมืองนอกมาใช้ เช่นเกษตรแปลงใหญ่ สามารถใช้แทรกเตอร์เข้ามาวิ่งโดยหุ่นยนต์ เอาโดรนวิ่งใส่ได้ เพราะว่าคนหนึ่งนี่เป็นเจ้าของเป็นพันๆไร่ หรือจะเอาแบบยุโรปที่ประเทศไม่ได้ใหญ่มาก การทำน้ำมันมะกอก การทำไวน์ การทำ vinegar กาแฟ การทำชา แล้วสร้าง story ให้ทำน้อยได้มาก ไม่ใช่ทำมากได้น้อย แต่ประเทศไทยมันไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าจะเอาเกษตรแปลงใหญ่มาแต่ที่ดินไม่มี คนที่มีที่ดินมากกว่า 30 ไร่ในประเทศไทยมีอยู่กี่คน แล้วจะเอารถแทรกเตอร์มาแจก หรือจะเอาโดรนมาวิ่งใส่เนี่ย จริงๆผมก็เห็นเยอะนะครับ คนที่ ใช้ระบบ precision farming สามารถตัดปุ๋ยตัดน้ำด้วยการวิเคราะห์หน้าดินใช้ Big Data มาใช้ก็มีคนทำแต่มันไม่สามารถที่จะแพร่หลายได้เพราะว่าตราบใดก็ตามที่เขายังขาดทุนแล้วเขาก็ยังอยู่ในวงจรหนี้ของเขาอยู่ที่ที่มีโฉนดก็1,000ไหนจะค่าสูบน้ำไหนจะค่าโซลาร์เซลล์ที่มีเอาไว้ใช้สูบน้ำในเขตที่ไม่มีชลประทานค่าปุ๋ยที่ผูกขาดอยู่แค่ 5-6 เจ้าถ้าอย่างนั้นก็ต้องทำแบบประณีตไม่ได้ก็ต้องหว่านเอาก็ต้องทำให้ง่ายเพื่อเพราะว่าไม่มีแรงงานไม่มีต้นทุนแล้วก็ไม่อยากที่จะเสี่ยงเพราะว่าถ้าเกิดเสี่ยงทีแล้วราคามันตกเนี่ยต้นทุนขนาดนี้แล้วราคามันลงไปเมื่อไหร่เนี่ยคุณเสี่ยงเมื่อไหร่ไม่ได้คุณต้องทำวิธีเดิมๆกระทรวงกันได้ให้เป็นเรื่องเป็นปกติไม่ใช่ว่ามีบัญชาการมาจากนายกรัฐมนตรีแล้วค่อยประชุมกันทีนึงนอกจากทำงานภายนอกก็ต้องทำงานภายในเนี่ยคือการปฏิรูป กระทรวงเกษตรที่บอกว่าเราต้องเพิ่มมูลค่าการเกษตรเอาเทคโนโลยีมาใช้หรือต้องเป็นเกษตรอินทรีย์ให้ได้เนี่ยหน่วยงานไหนรับผิดชอบกระทรวงอุตสาหกรรมก็มี กระทรวงพาณิชย์ก็มีกระทรวงเกษตรก็มีผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีกรมเกษตรการเพิ่มมูลค่าที่อยู่กับเกษตรเป็นตัวตั้งบางภารกิจอาจจะต้องโอนให้กระทรวงอื่น เรื่องเกี่ยวกับบริหารน้ำกับดินชลประทานจริงๆควรจะไปอยู่ที่กระทรวงทรัพยากรแห่งน้ำไหมหรือยังควรที่จะอยู่ที่กระทรวงเกษตรปัญหาทางคนสร้างแบบมหาภาคกับจุลภาคของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไม่ว่าจิตใจคุณจะเข้มแข็งสักแค่ไหนฝืนตัวเองแค่ไหนมันมีราคาที่ต้องจ่ายมันอยู่ในโครงสร้างที่นักธุรกิจทั่วไปนายทุนทั่วไปพร้อมที่จะล้มได้กี่ครั้งมีสวัสดิการที่ดีกว่ากับพวกเขาที่ไม่มีรัฐสวัสดิการคงจะเปรียบเทียบกันไม่ได้แต่ถ้าท่านอยู่ในโครงสร้างที่พร้อมแล้วก็มีสวัสดิการที่พอได้เนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าปัญหามีให้กู้ไม่ได้มีไว้ให้แก้แล้วก็ค่อยๆซอยปัญหาทีละข้อทีละข้อแล้วก็เข้าใจว่าคงไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยประสบปัญหามาก่อนน่าจะผ่านไปได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในโครงสร้างที่เหมาะเขาสามารถที่จะต้องสู้ชีวิตต่อไปเขาควรที่จะลุกขึ้นมาเรียกร้องว่าไอ้โครงสร้างเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วอย่างที่มีน้องนักศึกษาคนหนึ่งบอกว่าไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนผู้เล่นในเกมเป็นการเปลี่ยนเกมทั้งหมดนั่นต่างหาก คือสิ่งที่เขาสมควรที่จะได้คือสิ่งที่เขา deserve ไม่ว่าจะใครในโลกไม่ใช่แค่คนไทยไม่เคยที่จะเจออะไรที่หนักหน่วงขนาดนี้มาก่อนในอดีตที่ผ่านมาเราก็เจอปัญหาวิกฤตมาหลายครั้งมนุษยชาติก็พิสูจน์หลายครั้งแล้วว่าเรามีความเข้มแข็งพอที่จะสู้กับทุกปัญหาที่เจอขึ้นถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมองไม่เห็นนั่นคือความเสียสละคือจิตใจของคนไทยที่ยังพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อีกเช่นเดียวกันเป็นอานุภาพของพลังในการที่จะผลักดันประเทศออกไปข้างหน้าแล้วก็หลุดจากวังวนในอดีตเสียที